มึงซื้อจริงเปล่า มึงอ่านไลน์เองเปล่า มึงดูพระเป็นเปล่า มา เดี๋ยวตอบให้ทีละคำถามนะครับ คำถามแรกถามมาว่า ถามหน่อย มึงอ่านไลน์เองเปล่า หรือให้แอดมินอ่าน ถึงได้ตอบขอบคุณเหมือนกันทุกครั้ง จะตอบแบบนี้ คนเล่นพระ รับซื้อพระ ต้องอ่านเองทุกครั้ง เพราะให้คนอื่นอ่านแทนไม่ได้ ผมจะให้ใครอ่านแทนล่ะ ให้ลูกชายอ่านแทนเหรอ เขาดูพระไม่เป็น ผมต้องอ่านเอง ต้องดูพระเองทุกองค์ นะครับ แล้วที่ตอบคำถามเหมือนกันทุกครั้ง เพราะว่า คำตอบที่ผมก๊อปไปว่าขอบคุณครับ มีอย่างอื่นส่งมานะครับ อันเนี้ยผมก๊อปไว้ แล้วผมก็ก๊อปแล้วก็ตอบเองแบบนี้ทุกไลน์ ทุก message ที่ส่งเข้ามานะครับ ผมจะตอบแบบนี้ นะครับ ไม่มีใครอ่านไลน์แทนผมได้ ผมต้องอ่านเอง ทุกไลน์เพราะผมต้องดูพระเองทุกองค์นะครับอ่ะ แล้วก็ถามต่อ กูส่งไปตั้งเยอะไม่เคยซื้อเลย พระคุณแท้ไหม พระคุณ เป็นที่วงการนิยมเขาเล่นหามีราคากันไหม ลองศึกษาดูก่อน ส่งมาตั้งเยอะมันซื้อไม่ได้ครับ บางคนส่งหาผมเนี่ยไม่ใช่ร้อยนะครับ จะพันองค์อยู่แล้ว ยังซื้อเขาไม่ได้เลย มีอยู่สองอย่าง พระที่ไม่เล่นกับพระเก๊ แต่ผมก็ไม่ตอบนะครับ ผมไม่เคยตอบเขาว่าพระเขาเก๊ นะครับ เพราะตอบไม่ได้ ตอบไปแล้วเนี่ยบางคนมันรับไม่ได้ คุณเข้าใจไหม บางคน พระเขามรดกตกทอดมา พระ ปู่ให้มา ปู่เป็นใครปู่เป็นพญา ตาเป็นเจ้าเมือง ให้พระกันมา แต่พระเก๊ ตอบไปเป็นไง เชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อหรอก ด่ากูอีก เฮ้ย ดูพระเป็นเปล่าอ่ะ เชื่อผมดี แม่งรับไม่ได้ ผมถึงไม่ตอบ เข้าใจกันด้วยครับ อ่ะคำถามต่อมาตกลงมึงซื้อจริงป่ะเนี่ย หรือเป็นคอนเทนต์ ซื้อจริงครับ คนที่ผมซื้อมาหลายคนแล้ว แต่เราไม่ได้ลงคลิปให้ดูทุกคลิปหรอกนะครับผม ติดตามผมได้ในแอปต่างๆครับ สีดำสีฟ้าซื้อจริง จ่ายเป็นล้านก็จ่ายจริง จ่ายเป็นร้อยก็จ่ายจริงครับผม ซื้อจริง ๆ นะครับผม เนี่ย แล้วคำถามสุดท้ายที่ถามว่ากูถามว่าเก๊เหรอ มึงก็ไม่บอก ถามจริงมึงดูพระเป็นเปล่า เมื่อกี้ก็ตอบไปรอบแล้วเนาะ ดูพระเป็น แต่กูเป็นไม่หมดหรอกทั่วประเทศเนี่ย ไม่มีใครเขาเป็นหมดหรอกทั่วประเทศอ่ะ กล้าพูด คนเหมือนกัน ไม่มีใครเก่งรอบโลก ดูได้ซื้อได้อันไหนดูไม่ได้ไม่ซื้อเหมือนกันหมดแหละไม่ว่าใคร ทุกคนเป็นแบบนี้หมดนะครับ เรื่องเก๊แท้ย้ำนะครับไม่ตอบนะครับผม ยังไงยังไงก็ไม่ตอบตอบไปรับไม่ได้แม่งด่าเละเลยเคยโดนแล้ว ด่ามาแล้วโอ้โหพระชวดกูให้มาตั้งแต่สมัยมึงยังไม่เกิดอีกแล้วมึงจะเป็นใครแล้วมึงจะมารู้ได้ไงพระกูเก๊เอ้า ก็พระแบบที่นั้นเขาไม่เล่นกัน มันเป็นพระสนาม จะบอกทิ้งท้ายไว้เลยนะครับพระเก๊มีมาเป็น100 ปี ไม่ใช่เพิ่งมี เข้าใจตรงกันนะครับไม่ตอบนะครับเก๊แท้ไม่ตอบนะครับผมแล้วก็ซื้อจริงครับแล้วก็อ่านลายจริงครับทุกลายครับผมนะครับ สำหรับท่านที่เชื่อยังเชื่อกันอยู่นะครับผมก็ส่งรูปมาได้นะครับผม ก็ซื้อเหมือนเดิมซื้อจริงเหมือนเดิมครับถ้าพระแพงวิ่งไปหาครับถ้าพระไม่แพงส่งมานะครับผมส่งมาพระถึงมือโอนเงินให้ไม่เคยโกงใครครับลองเช็คประวัติดูได้ครับผมขอบคุณมากครับ